ลวงแล้วมีบางตำรวจที่ดีบางคนที่เขาแนะนำเขาสามารถบอกได้ว่า มันสามารถทำเป็นคดีได้ไม่ว่าจะเป็นแพ่งหรืออาญาเขาก็ต้องมีความผิดเพราะว่าเขาทำผิดค่ะแล้ว อย่าง บางเคส คือแจ้งความไปเสร็จแล้วโดนถอนแจ้งความ แล้วอย่าง อีกเคสหนึ่งคืออะไรอ่ะ อีกเคสหนึ่งก็คือ ตำรวจแบบ ไม่อยากรับแจ้งความเลยไม่เอาเลยปฏิเสธอย่างเดียวเลยทั้งๆที่มีหนังสือยื่นจากกองปราบ ทางกองปราบเขาช่วยเหลือแบบว่าเราติดต่อเข้ามาบางส่วนแล้วนะคะมีเจ้าหน้าที่ดีมากค่ะช่วยเหลือพวกเราซึ่งทำให้ความรู้ให้ให้พวกเรามีความรู้แล้วส่วนมากที่คนที่ดำเนินคดีได้แจ้งความได้เนี่ยคือไฟแนนซ์ให้ความร่วมมือคือไฟแนนซ์บอกว่า เราเป็นผู้เสียหายเนี่ยสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ในฐานะผู้ครอบครองรถค่ะ แต่ส่วนมากที่เจอมาคือตำรวจบอกว่าแจ้งความไม่ได้เพราะต้องเป็นไฟแนนซ์เท่านั้นที่ต้องถือกรรมสิทธิ์มาดำเนินคดีเองเพื่อที่จะปฏิเสธเคสของพวกเราค่ะซึ่งทำให้พวกเราเสียหายและเดือดร้อนกันมากค่ะ
คือในในส่วนนี้นะครับมี มีที่เขาไม่อ่าผู้ต้องหาเนี่ยคือเขา ไม่ ไม่สนใจเกี่ยวกับเรื่องจะไปแจ้งความหรือแม้แต่ให้อ่า ผู้ใหญ่บ้านนะครับเซ็นรับรองถ่ายรูป เก็บเป็นหลักฐานนะครับแม้แต่แจ้งความในเอ่อบันทึกประจำวันที่เอ่อในสถานีตำรวจนะครับ ว่าเขาจะผ่อนให้ผ่อนต่อให้เราอะไรอย่างเงี้ย ก็มีนะครับ มีถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรเรียบร้อยสุดท้าย ก็คือเขาก็เชิดรถไป
คือเขาไม่ได้เกรงกลัวต่อกฎหมายเลยค่ะตอนเนี้ย
เอ่อไม่ไม่ได้เกรงกลัวต่อกฎหมายแม้แต่ว่า จะไปบันทึกประจำวันแล้วก็ยังไม่มีผลนะครับ
คือเขาเข้าเข้าออกโรงพักเป็นว่าเล่นเลยค่ะคือไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะว่าเจ้าหน้าที่ทำอะไรอยู่ บันทึกประจำวันได้ยังไงคะในเมื่อเขาปลอมแปลงเอกสารมาอย่างเงี้ยค่ะคือพวกเราแบบ
ครับ
ทั้งๆที่ก็เดือดร้อนเสียหาย
ครับ
พวกเราก็เลยต้องมาร้องทุกข์ที่กองปราบเนี่ยค่ะ
เพราะดูแล้วเขาจะไม่ไม่สนใจเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายไม่สนใจเกี่ยวกับว่าเอออยู่กับอยู่ต่อหน้าเจ้าหน้าที่หรือว่า มีเอกสารหลักฐานอะไรมากมายเพียงไหนเนี่ยเขาไม่สนใจนะครับทุกวันนี้ ก็ยัง อ่าอยู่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 ดีสบายอยู่นะครับ
ลอยนวล
อ่าครับ
ในทีมพวกหนูเคยเคยติดตาม จี พี เอส รถในเคสของพวกเราหนึ่งคันนะคะ คือติดตามเสร็จปุ๊บไปเจอว่า จี พี เอส โดนถอดที่จังหวัดพิษณุโลกแล้วรถส่วนมากที่เช็คได้ก็คือไปขึ้นกล้องแถวพิษณุโลกค่ะซึ่งหนูไม่รู้ว่าในกระบวนการเขาอ่ะอาจจะมีใครเกี่ยวข้องในพื้นที่หรือเปล่านะคะเพราะหนึ่งในคนร้ายคือคนนี้ค่ะเป็นคนจังหวัดพิษณุโลกแต่ว่าพวกหนูไม่มีข้อมูลเขาเลยแต่หลายๆเคสที่ไปหลอกลวงซื้อรถเขามีคนนี้ไปร่วมด้วย
อืม
ไปกับสองผัวเมียนี้ตลอดค่ะ
ก็คือมีมีสีอื่นมีสีอะไรอย่างเงี้ยที่เขา อันเนี้ยอาจจะมีส่วนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ
เอ่อตอนนี้แจ้งได้แค่สองคนค่ะ เพราะว่าคนนี้ไม่มีข้อมูลค่ะ มีแค่รูปถ่ายเป็นหลักฐาน พูดมาเลยพูดพูดมา
มีอะไรสอบถามเพิ่มเติม อีกไหมครับ โชว์รูปภาพด้วยครับ
พูดมา
รูปภาพที่เห็นชัดๆหน่อยนะ
ผมรับเป็นเพจ Facebook หรือว่าเป็น
คือบางที่เขาก็จะจะลอง search ดูได้เลยครับใน Facebook นะครับว่า อ่าว่าว่ารถเอ่อต้องการคนผ่อนต่ออะไรเงี้ยครับ มันจะมี
สมมติเราต้องการขายดาวเราก็ไป search ในเฟซดูว่าอะไรเราต้องขายดาวต่อ
ใช่
แต่รถ
ก็คือนัดมาวันอาทิตย์ว่าจะเปลี่ยนสัญญา แต่แต่ทีนี้เขาว่าวันอาทิตย์เนี่ยไฟแนนซ์เอ่อตรงพอดีว่าวันนี้วันอาทิตย์ไฟแนนซ์เขาไม่อยู่
จะนัดส่ง ส่งรถกันวันนั้นเลยไหมรับส่งรถวันอาทิตย์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ เพราะว่าบางคนเขาก็ต้องมาจากเหนือ ลงมาส่งที่ภาคกลางอย่างเงี้ย ส่งภาคกลางเอาถึงเวลาปุ๊บจะกลับไปมันก็ ใช่เรื่องเขาก็อ้างว่าไม่มีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้
แล้วนัดจ่ายเงินคนวันนี้เลย